สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ไหนมาเอาตัวใดวันนี้ โอ้ย
ดื้อว่าฝึกครับ
โอ้ ดื้อใหญ่
บ่เข้าฮอดกรง
จับเอาเด้อพี่น้องตัวนี้ จับใส่เพนียด เสียงกลางนี่ ฮ้องขนาด เปิดแบ่งเนาะ
ครับ
นี่ หนึ่งใบเทาพี่น้อง บ่รวมส่งนี่ หมอนี่นะ เป็นลูกนก อันนี้ถืกเพนียดเด้อตัวนี้ ฮอดขวบแล้วนี่
พอดีขวบพอดี
พอดีฮอดขวบพอดีตัวนี้
มาลองเบิ่งครับ
หนึ่งใบเทาพี่น้อง บ่รวมส่ง เอา ถ่าเบิ่งผลงานเนาะ
ติดตามเลยนะครับ
มา นี่เจ้าหลอดเฮาอยู่พี้ นี่ หลอด จัดการเร็ว โอ้ เอาเร็ว เออ ตัวนี้สั่งได้พี่น้องนี่ หลอดนี่สั่งเอา <laughs> น่ะ เห็นบ่ ต่อทั้งดินทั้งเพนียดตัวนี้ มา ลุ้นเบิ่งอาจารย์ มันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ เมื่อวานเก็บไปแต้มหนึ่งเมื่อวานนี้ ครับพี่น้อง เจ้าหลอดใส่พุ่น ต้นนะครับ นี่ใส่ข้างๆ กันได้พี่น้องนะ ตัวใดสิหมานกว่ากัน เจ้าหลอด ย้อนแสงบัดนี้ นี่ เฮ็ดต้นๆ อยู่นี่ ย้อนแสงคักแต่บัดนี้ เจ้าหลอดเรียกแล้วน้อง นะครับ กลางจอเลยเนี่ย ย้อนแสง เอ้า ขึ้นไปเทิงพุ้นแล้ว ขึ้นไป พุ้น ขึ้นไปเทิงหัวเพนียดพุ้น มาเนี่ยบ่คันบ่คู่นะ เพนียดไม้บังพอดีเลย กิ่งนี่ บินลงมาต่ำๆ แล้ว ส่องแล้ว ส่องแล้ว นี่ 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 เจ้าหลอดขยับปีกแล้ว โอ้ ถ่ายมันย้อนแสง มันจะอยู่ไปฝั่งพุ้น อยู่ใกล้ๆ นั่นแหละนะ ลงไปแล้วนะ เอ้า ขึ้นไปอีกแล้ว มาก็ยังบ่ขัน บ่คู่บ่หยังบ่นะบินอยู่บ่ อุ้ย เป็นจังซั่น น่ะ บินเลาะๆอยู่แถวนี้แหละ เอ้า มันนกตัวแม่ติ โอ้ โอ้ ลงมาพี่แล้ว เอ้า บินมาพี่แล้ว นี่ต้นเดียวกันเนี่ย เอา ไปใกล้แล้ว ไปใกล้แล้ว บ่ฮอด แต่บ่คู่เนาะ นกป่าตัวนี้ นะ ไปแล้ว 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 ใกล้แล้ว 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 โอ้ ย้อนแสง ย้อนแสง ย่างออกย่างเข้าอยู่ นี่ เอาเบิ่ง เฮ็ดจั่งใด โดดบ่ บ่ฮอด ส่ำแขนหนึ่งเลยมั้ง นี่นั่งอยู่นี่ กลางจอพอดีเลยเนี่ย ใกล้เพนียดเลย เอ้า นกต่อขันฝ่ายเดียวเลย โว้ย เอ้า เอ้า ขึ้นไปตั้งหัวเพนียดอีกแล้ว เอ้า ไปพุ้นอีกแล้ว โอ้ย นกแม่แหละ สงสัยคือสิแห้วนั่นแหละ ไคแน่แต่ว่ามีทุเรียนกินนี่แหละนี่ ทุเรียนหล่น นี่สามลูก ไปจูดประทัดว่าหั่นนี่ จารย์ไพบูลย์บ่จูดว่าหั่นนี่ ปัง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  หนีเบิดนก โอ้ พุ้น ใส่ไว้พุ้น อีกตัวหนึ่งใส่พุ้น เม็ดเนาะ เม็ดซีดี พุ้น ก็จูดประทัดอยู่ฝั่งนั่นพุ้น ต่อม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  สงสัยคือสิแห้วแล้วมื้อนี้ ไคแน่แต่มีทุเรียนกินนี่แหล้วเฮานี่ เอาท่าโลดนี่ สามหน่วยปะนี่ แห้วแล้วอาจารย์มื้อนี้เฮา ส่งบ่คือเลยแหละ มื้อวานก็ยังหมานเนี่ย นกป่ามันก็บ่ทันหาวคักนะ
ถืกแดดนิดนึง
มาว่างั้นก็คือสิเป็นตัวแม่ บ่ขันบ่คู่โดดไปโดดมาหนีจ้อย โอ้ ไป เก็บนกเฮา อยู่บ่เป็นท่าแล้วแหละ ไป อาจารย์เฮา หาเก็บนกกลับบ้าน ไปใส่ไว้พุ้นตัวหนึ่ง นกฝึก ตัวหนึ่งอยู่พุ้น เจ้าหลอดอยู่พุ้น เก็บแล้ว มาเบิ่งต้นโตนะ งามเด้นกตัวนี้นะ เสียงฮ้องๆ ตัวนี้ คู่ลากๆ เนี่ยนะ นิ่งดีเลย หน้ายังหล่อเลย
บ่หมาน บ่หมาน
นกปากน้อยเนาะ พุ้น เจ้าหลอดเฮ็ดโอนโตนอยู่พุ้น เจอก็จูดประทัดว่างั้นเนี่ย
ตกใจกันเบิด
พุ้น ค้อนพะเนียด เม็ดเอี่ยมชิม ไปแล้วพี่น้อง ไป จาน สิบ่หมานได้แล้วมื้อนี้ หลอดก็ได้ โอ้ย เป็นท่าครับผม นกป่าก็บ่ทันกล้าปานใดนะ กล้ากลัวๆ เนาะ มาก็บ่ขันบ่คู่ใส่ ไปแล้วครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ไปหลอดไป เอากลับบ้าน